เหตุการณ์ที่อยุธยาวันนี้เมื่อตอนช่วงสายๆของวันนี้นะครับกำลังเป็นประเด็นร้อนสื่อมวลชนกำลัง ประโคมเล่นข่าวนี้กันนะครับเดี๋ยวเรามาถามเจ้าตัวนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วตอนนี้เหตุการณ์เป็นยังไงนะฮะ
ความดีใจรู้ข่าวว่านายกมาที่อยุธยาวัดกษัตตา ป้าก็ดีใจป้าก็เรียกแนวร่วมที่รักนายกลุงตู่ข่าวออกมาเนี่ยมันเหมือนนายกมาเทป้าอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่นายกเท เกิดจากการเข้าใจผิดหลังจากนั้นป้าถึงรู้ว่ารถเนี่ยเขาเปิดไอ้กระจกไม่ได้ป้าถึงรู้ก็เลยฝากคำขอโทษมาพลเอกให้กับพลเอกประยุทธ์ด้วยป้าขอโทษจริงๆที่ข่าวมันออกไปอ่ะ ป้าขอโทษ
แล้วทำไมตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าสติแตกกันหมดเลยล่ะโอ้อยากจะร้องไห้น้อยอกน้อยใจอ่ะ
เกิดจากการ สติแตกหมดแล้วอ้าวรักมากไง เรารักของเราอ่ะคนรักเนี่ย
อ๋อรักมาก
เรารักของเราเนี่ยแล้วเรามาเจอวันเนี้ยคนที่เรารักเนี่ยจะโบกมือให้นั้น มาโบกมือให้เราสักนิดก็ดีใจตลอดระยะเวลาเนี่ยเราเชียร์ของเรามาตลอด เราปกป้องของเรามาตลอดและมาวันเนี้ยโบกมือสักนิดนึงให้เราเห็นแค่นี้เราก็ดีใจแล้ว รักมา7 ปีแล้วนะรักพลเอกประยุทธ์หน่อยจะ7-8 ปีครบแล้วเนี่ย
ก็คือรักมากก็คือน้อยใจมากผิดหวังมากว่างั้นเถอะใน
ใช่ใช่รักมั่งผิดหวังมากเอาตัวเข้าเป็นกระสุนให้ไอ้พวกสามกีบยิงเนี่ยก็เพราะเรารักนายกไงเราเห็นผลงานของนายกซึ่งเรา
สถานการณ์ตอนนั้น
ในประวัติศาสตร์เนี่ยที่นั่นมามีนายกคนนี้ที่สร้างผลงานมาโดดเด่นที่สุดและโดนไอ้พวกสามกีบเนี่ยลุมยำใส่ร้ายแต่งเรื่องอะไรหลายๆอย่างเราถึงอยากจะมาออกปกป้องนายกไงเป็นตัวกันกระสุนให้นายกตอนนี้
ความจริงมันก็กระจ่างบังเกิดแล้วตอนนี้คุณป้าเนี่ยจะพูดอะไรถึงลุงตู่
ลุงตู่คะดิฉันชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะก็กราบขอโทษที่ข่าวออกไปว่าลุงตู่เหมือนเทคนอยุธยานะคะก็กราบขอโทษจากใจจริงค่ะกระเช้าที่ท่านให้มาได้รับเรียบร้อยกราบขอโทษด้วยนะคะและพร้อมที่พวกเราชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้กับท่านนะคะยืนคู่กับท่านนายกนะคะ ติดตามผลงานของท่านนายก ต่อไปตลอดไปนะคะกราบขอโทษด้วยใจจริงเลยค่ะต้องกราบขอโทษนะคะนายกรักนายกค่ะ